ทูตสวรรค์ของพระเจ้าอยู่กับคุณ คุณรู้ไหม คุณไม่ได้อยู่คนเดียว พระเจ้าทรงเฝ้าดูคุณอยู่ และพระองค์ต้องการทำให้พระราชกิจของพระองค์สำเร็จผ่านชีวิตคุณ เพราะจุดประสงค์นี้ พระองค์จึงวางผู้ช่วยไว้เคียงข้างคุณ พระคัมภีร์กล่าวว่าทูตสวรรค์จะคอยอยู่รับใช้พระเจ้า และพระองค์ทรงส่งเหล่าทูตสวรรค์มาเป็นผู้ช่วยของคุณ เหมือนในพระธรรมฮีบรูบทที่1ข้อ14 ทูตสวรรค์ทั้งปวงเป็นเพียงวิญญาณที่รับใช้พระเจ้า ที่ทรงส่งไปปฏิบัติบรรดาคนที่จะได้รับความรอดไม่ใช่หรือ หากศัตรูโจมตีคุณ ทูตสวรรค์ของพระเจ้ารู้ว่าจะปกป้องคุณอย่างไร ซึ่งสิ่งนั้นเกิดขึ้นกับเปโตรเช่นกัน เมื่อเขาติดคุกอยู่ ในขณะที่เขานอนหลับอยู่ระหว่างทหารยาม2คน และยิ่งกว่านั้น มีทหารอีก16คน เฝ้าอยู่ที่ประตูห้องขังของเขา พระคัมภีร์บอกเราว่า ทูตสวรรค์ของพระเจ้าปรากฏตัว และปลดปล่อยเปโตรจากคุก และพาเขาออกมาอย่างปลอดภัย ซึ่งสร้างความตกตะลึงแก่เหล่าทหารเป็นอย่างมาก ดูพระคัมภีร์กิจการบทที่12ข้อ4ถึง11 ดูสิคะ ไม่มีอะไรที่คุณต้องกลัวเลย ถ้าคุณรู้สึกโดดเดี่ยว รู้ไว้เถอะว่า พระเจ้าทรงเฝ้าดูคุณอยู่ และเมื่อศัตรูโจมตีคุณ ทูตสวรรค์ของพระเจ้าจะรีบมาช่วยคุณ คุณคือการอัศจรรย์